สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่ น่าสนใจกันนะครับใน วันพฤหัส วันที่ 4 กรกฎาคมนะครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวันที่เงียบเหงานะเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ใหญ่ อยู่ในช่วงพักเบรกนะครับก็เดี๋ยวจะกลับมา เตะกันต่อนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับกับศึกยูโรแล้วก็ โคปาอเมริกานะครับ วันนี้ไปดูฟุตบอลลีกกันดีกว่านะครับก็อาจจะมีลีกนอกๆนะครับที่เก็บมาฝากกัน2คู่ คู่แรกไปดูที่ฟุตบอลไอร์แลนด์นะครับเกมระหว่าง ด็อกเฮด้าเจอกับเชลบอนนะครับ ส่วนตัวคู่นี้มองว่าใสๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของ องค์ประกอบต่างๆค่อนข้างสวนทางกันนะครับ ด็อกเฮด้าเป็นทีมบ๊วยนะครับแล้วก็ไม่ชนะมา8เกมติดแพ้ไปถึง6เกมและที่หนักสุดคือเกมรับนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเสียอย่างต่ำ2ประตูขึ้นไปทุกเกมแล้วก็มีเกมที่แบบโดน 4-5 ลูกก็เยอะด้วยนะครับ ไม่แปลกที่ตอนนี้ พวกเขาจะเป็นทีมบ๊วยนะมี16แต้มจาก22เกมนะครับ ตรงกันข้ามกับทางเชอร์บอนผู้มาเยือนนะครับอันนี้คือเป็นทีมจ่าฝูงฟอร์มก็ดีต่อเนื่องนะคือปีนี้พีคมากนะครับเป็นปีที่มาดีจริงๆสำหรับเชอร์บอนนะครับ ชนะมา4ขออภัย6จาก7เกมหลังสุดนะครับฟอร์มดีมากแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวในช่วง12เกมที่ผ่านมา ตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ46คะแนนจาก23เกมซึ่งนำหน้าอันดับ2อย่าง เดอร์บี้ซิตี้อยู่2แต้ม และแข่งน้อยกว่า1เกมถ้าวันนี้ชนะได้จะทำแต้มหนีออกไปเป็น5คะแนนนะครับก็ดูแลคิดว่าเกมนี้ น่าจะเอาแหละถ้าเกิดดูจาก องค์ประกอบต่างๆแล้วเนี่ยค่อนข้างชัดมากๆว่า ควรเชียร์ทีมเยือนนะผมมองว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่ชื่อชั้นดีกว่าผลงานดีกว่าความมั่นใจรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆดีกว่าก็เชื่อว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะชนะได้นะครับวันนี้เรื่องของ Handicap เขาให้เชอร์บอนบุกไปเป็นต่ออยู่ที่ 0.75 ก็เชื่อว่าน่าจะผ่านได้นะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่ฟุตบอลไอซ์แลนด์เป็นลีกรองนะครับ ดิวิชั่น1หยิบมา1คู่จะเป็นโฟเนียเจอกับเคฟาวิกนะครับ โฟเนียเป็นจ่าฝูงนะครับ23คะแนนจาก10เกมนะครับก็ฟอร์มดีจริงๆชนะมารัวๆเลยเหมือนกันในช่วงหลังนะครับ ตรงกันข้ามกับเคฟาวิกที่ต้องบอกว่าไม่ชนะมา5เกมติดต่อกัน การชนะครั้งล่าสุดเกิดขึ้นนู่นเลยครับเดือนมิถุนายนช่วงต้นเดือนก็เท่ากับว่า1เดือนแล้วที่พวกเขาไม่ชนะใครนะครับผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็จริงๆวัดกันปอนต่อปอนก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเจ้าถิ่น โฟเนียเหนือกว่า มากๆนะแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับเรื่องของคุณภาพทีมก็ดีกว่าผลงานก็ดีกว่าจับต้องได้มากกว่าเกมรุกก็ดุดันมากกว่า ผมก็เชื่อว่าเกมนี้เนี่ย ก็น่าจะเก็บผลที่ต้องการได้นะครับวันนี้เรื่องของ Handicap เขาให้โฟเนียต่อแค่ 0.5 เองก็ลุ้นได้นะครับถ้าไปย้อนดูเรื่องของ Head to Head การเจอกันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ อาจจะเป็นรองเคฟาวิกนะครับเคฟาวิกนี่คือทำได้ดีกว่าในช่วง5เกมที่ผ่านมาเพราะไม่แพ้เลยแต่ชั่วโมงนี้ผมมองว่า โฟเนียดีกว่าชัดเจนก็เชื่อว่าน่าจะ ล้างตาแล้วเก็บ3แต้มได้นะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้2คู่ที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมี ในส่วนของ โฟเนียนะครับในฟุตบอลไอซ์แลนด์และก็ เชอร์บอนในฟุตบอลไอร์แลนด์นะครับผมอ่ะนี่เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ